กุศลธรรมา อกุศลธรรมา อัพยากตาธรรมาสุขา
โอกาสหลวงพ่อเจ้าอาวาสพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป และขอเจริญพรประธานท่านเจ้าภาพ ซึ่งในวันนี้คุณโยมวิทยาคุณโยมนิพนธ์จันหลวงและครอบครัว ทำบุญอุทิศให้คุณพ่อชาญ คุณแม่แสงจันทร์พลวงศ์ และบุพการีทุกท่าน ซึ่งในวันนี้ ได้ปรารภ ถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร ก่อนอื่นนั้น ก็ต้องขอกล่าวคำว่าอนุโมทนาสาธุการในกุศลและเจตนา ที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญในวันนี้ วันนี้ อาตมาภาพก็จะขอหยิบยกธรรมะสักเล็กน้อย เพื่อเป็นเครื่องปฏิการะตอบแทนคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่มาร่วมกันทำบุญในวันนี้ การมีโอกาสได้พบกับความสุขในการดำเนินชีวิตนั้น ถ้าเราสั่งสมการทำบุญการทำสิ่งที่ถูกต้อง เราก็จะได้พบกับความสุขที่สมหวังได้ หากเราหวังความสำเร็จในสิ่งใดก็ตาม เราก็จะต้องประพฤติปฏิบัติ ให้สมบูรณ์ ตามหลักธรรมชาติ ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและบั้นปลายให้ดีที่สุด โดยใช้หลักอิทธิบาทสี่ ซึ่งมีอยู่สี่ประการด้วยกัน นั่นก็คือประการแรก ฉันทะ ความพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้น ประการที่สองวิริยะ ความภาคเพียรพยายามในสิ่งนั้น ประการที่สามจิตตะ ความเอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้น และประการสุดท้าย ประการที่สี่วิมังสา ความหมั่นสอดส่องตรึกตรองใคร่ครวญในเหตุผลของสิ่งนั้น ธรรมะสี่ข้อสี่ประการนี้ ย่อมเกี่ยวเนื่องกันแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ก็มีหน้าที่เฉพาะของตนดังนี้ นั่นก็คือฉันทะประการแรก คือความพอใจในฐานะเป็นสิ่งที่ตนถือว่าดีที่สุด ที่มนุษย์เราควรจะได้ ข้อนี้เป็นกำลังใจอันแรก ที่ทำให้เกิดคุณธรรมข้อต่อไปทุกข้อ วิริยะประการที่สอง คือความภาคเพียรพยายาม หมายถึงการกระทำที่ติดต่อไม่ขาดตอน เป็นระยะเวลายาวจนประสบความสำเร็จ คำนี้ ก็มีความหมายของความกล้าหาญเจืออยู่ด้วยส่วนหนึ่ง จิตตะประการที่สามหมายถึงการไม่ทอดทิ้งสิ่งนั้นไปจากความรู้สึกของตน หากทำสิ่งนั้นซึ่งเป็นวัตถุประสงค์นั้นให้เด่นอยู่ในใจเสมอ คำนี้ ก็รวมความหมายของคำว่าสมาธิเจืออยู่ด้วยอย่างเต็มที่ ประการสุดท้ายประการที่สี่นั่นก็คือวิมังสา หมายถึง ความสอดส่องในเหตุ และในผลของความสำเร็จนั้น เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไป คำนี้ก็รวมความหมายของคำว่าปัญญาไว้อย่างเต็มที่ ฉะนั้นแล้ว วันนี้ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้ร่วมกันบำเพ็ญในคราวครั้งนี้ สุดท้ายนี้ ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลอภิบาลรักษาให้ศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ กล่าวคืออายุวรรณะสุขะพละ อายุก็ขอให้มีอายุที่ยั่งยืนนาน วรรณะก็ขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องใส สุขะขอให้ท่านทั้งหลายจงสุขกายสบายใจพละนั้นไซขอให้ท่านทั้งหลายเราจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ทุกท่านทุกคนเทอญ เตรียมตัวกรวดน้ำรับพรต่อไป
หลาย อย่าผูกเวร คิดเกี่ยวเข็ญ ตอบสนอง